สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูห้องใหม่อีกแล้วนะครับ ก็เป็นคอนโดตกแต่งใหม่นะครับ ที่ทางทีมของทาง Why Buy นะครับได้รับโอกาสนะ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการ Life Ladprao Valley นะครับ ก็เป็นคอนโดที่อยู่แบบใกล้ๆกับสถานี บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวนะ เป็นคอนโดที่สวยเลยนะ แล้วก็วันนี้เราได้โอกาสมาแต่งแบบ สอง ห้องนอนนะครับ แล้วก็เป็นห้องตัวอย่างของโครงการด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูกันฮะโซนแรกนะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอโซนทานข้าวนะครับ ซึ่งตรงโซนทานข้าวเนี่ยก็พยายามจะประหยัดพื้นที่นะครับ ก็คือจะวางโต๊ะกินข้าวเนี่ยชิดกับผนังนะครับ แล้วก็พอชิดกับผนังปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปิดพื้นที่ทางเข้าให้กว้างขึ้นนะครับ แล้วเราก็วางเป็นโต๊ะหินอ่อนนะลาเบสคาโต้นะครับ แล้วก็มีแบบโคมไฟนะนี่ก็จะเป็นโคมไฟระย้าเป็นคริสตัลนิดนึงนะครับ เพื่อให้ดูแบบความหรูหรานะ อย่างอันนี้คอนเซปต์คืออยากให้ดูหรูหรานิดนึงนะครับ แล้วก็หินอ่อนสีขาวนะ ตัดกับด้านหลังนะฮะ ด้านหลังจะเป็นกระจกเงาทองนะ ซึ่งกระจกเงาทองเนี่ยมันมี detail นะ กระจกเงาทองเนี่ยผมใช้เป็นเหมือนลายเหมือนอิฐนะครับ ลายเป็นเรียงๆตัดไปตัดมาเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ โต๊ะกินข้าวเนี่ยมันไม่ได้อยู่กลางผนัง นะครับ เราเราต้องเลื่อนออกมาเพื่อที่คนที่นั่งตรงนี้มันจะได้นั่งง่ายๆนะ ดังนั้นไอการทำกระจกเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยมันก็ช่วยหลอกให้เวลาของที่มันไม่ได้อยู่กลางผนังเนี่ย แต่ว่ามันมีเส้นๆเยอะๆเนี่ยมันก็จะหลอกสายตานิดนึงนะครับ ถัดเข้ามานะครับก็จะเป็นโซนซักรีดนะครับ คือห้องนี้มันจะมีการแยกห้องซักรีดออกไปเลยนะฮะ ซึ่งในห้องซักรีดเนี่ยก็สามารถจะวางเครื่องซักผ้าได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็บิ้วเป็นตัวอย่างไว้ให้ลูกค้าดูนะฮะ เผื่อเป็นโซนแบบเก็บเสื้อหรือว่าเป็นเก็บของทั่วไปนะ เก็บกระเป๋าเดินทางไว้ด้านบน วางของเป็นกล่องๆไว้ด้านล่างนะฮะ ตรงนี้ก็วางเป็นสัพเพเหระนะครับ ก็พยายามใส่ฟังก์ชันให้ลูกค้าเห็นนะครับ ว่าห้องแบบขนาดเนี่ยประมาณ หกสิบ กว่าตารางเมตรเนี่ยมันสามารถทำได้ค่อนข้างหลากหลาย นะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซน living นะครับ อย่างห้องเนี้ย living room เนี่ยก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะ ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหมผมกางมือเนี่ยสองเมตรกว่าๆนะ ระยะดูทีวีสบายๆมากนะครับ มาว่ากันเรื่องของตู้ทีวีก่อนฮะ ตู้ทีวีเนี่ยเราไล่กันมาตั้งแต่ตรงตู้ทางเข้าเลยนะครับ ตู้ทางเข้าเนี่ยผมทำเป็น Open Shelf ไว้นะครับ ซึ่ง Open Shelf เนี่ยจริงๆ ถ้าเราวางของโชว์มันก็จะสวยแบบห้องโชว์ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไว้ใส่แบบกุญจงกุญแจอะไรขาออกจากห้องเนี่ยมันก็จะวางได้ด้วย เพราะว่าตรงนี้ก็ใกล้กับประตู นะครับ แล้วก็สังเกต detail นะ ตรงนี้ผมทำตู้เป็นตู้โค้งไว้ให้นะ เพราะว่ามันเป็นทางสัญจรหลัก นะครับ แล้วก็ผมใส่สีไม้มันอุ่นๆไว้ ฝั่งนี้นะครับก็จะต่อมาเป็นตู้เก็บของนะคือยังไงก็อยากจะให้มันมีตู้เก็บของที่เยอะนิดนึงตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บของนะเป็นบานกดกระเด้งนะครับ ก็สามารถเปิดออกมาได้นะก็มีที่ใส่ของเต็มชั้นเลยนะครับแล้วก็เวลาปิดก็จะหน้าบานเนี่ยก็จะดูเป็นงานแบบคลาสสิกดูเรียบๆนะใช้สีอุ่นๆนิดนึงนะครับในส่วนของผนังทีวีนะผนังทีวีเนี่ย top หินอ่อนนะครับเป็นอาราเบสคาโต้นะแล้วก็ตรงหน้าบานด้านล่างนี่นะก็ทำเป็นไม้ลอนๆนะฮะแล้วก็ทำเป็นงานสีพ่นนะก็ดูสวยดีนะครับแล้วก็ผนังด้านหลังนะเราติดลายลามิเนตนะครับอันนี้เป็นลามิเนตลายหินอ่อนนะแต่ว่ากว่าจะได้ลายนี้มาก็ต้องเลือกเฟ้นกันนิดนึงเพราะว่าอยากได้แบบลายหินสีน้ำตาลที่มันดู real อ่ะอย่างลายเนี้ยทำออกมาติดออกมาแล้วก็ดูสวยนะดูจริงนะครับแล้วก็เราใช้เต็มแผ่นเลยนะกว้างสองเมตรสี่สิบสูงเมตรยี่สิบนะเพื่อไม่ให้มันใช้ได้เต็มพื้นที่นะแล้วก็บนล่างเราก็เติมกระจกเงาทองขึ้นไปเพื่อให้มันเต็มนะครับคือลามิเนตจะได้ไม่ต้องมีรอยต่อนะครับแล้วพอมีกระจกเงาทองด้านบนด้านล่างเนี่ยห้องมันก็ดูมีมิติด้วยนะครับถัดมาก็จะเป็นส่วนของโซฟานะครับอย่างโซฟานี่ก็จะเป็นโซฟาขนาดใหญ่นะนี่คือใหญ่มากเลยนะสำหรับคอนโดนะนี่เกือบสองเมตรยี่สิบเกือบสองเมตรสามสิบอ่ะนะตอนเอาเข้ามานี่โหเกือบเข้าห้องไม่ได้นะแต่ว่าพอเข้ามาเนี่ยขนาดของโซฟามันก็เหมาะกับขนาดของตู้ทีวีนะขนาดของโซนนี้แล้วก็โซฟาก็จะเป็นทรงแบบว่าเป็นทรงคลาสสิกนิดนึงมีแขนเว้าหน่อยแล้วก็มีกุ้นนะครับนี่ก็เป็นกำมะหยี่สีออกครีมครีมเบจเบจนะครับแล้วก็กุ้นด้วยสีน้ำตาลนะแล้วก็ใส่พวก accent สีส้มนะฮะ ใส่พวกหมอนสีส้มเข้าไปมันก็ทำให้ดูสวยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆมองด้านหลังนะด้วย layout ห้องเนี่ย มันเป็นห้องที่เหมือนเชื่อมต่อกับครัวนะซึ่งเขาจะใช้กระจกใสนะก็จะเป็นฟังก์ชันที่อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่เขาทำแบบนี้เนี่ยเขาอยากจะทำให้ครัวเนี่ยมันเป็นครัวปิดนะครับก็คือครัวเนี่ยสามารถจะปิดนะมีบานเลื่อนสามตอนนะ ปิดได้สนิทเลยเวลาทำครัวนะครับก็ก็ทำครัวไปปิดตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเดินเพื่อนๆเดินเข้ามาดูตรงเนี้ยมันก็จะมีหน้าต่างนะครับหน้าต่างบานกระทุ้งเนี่ยเพื่อเปิดให้กลิ่นมันไหลออกไปนะก็คือห้องนี้มันเป็นฟังก์ชันที่อยู่แบบครอบครัวนะครับเขาก็วางในส่วนของครัวมาได้ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็โซนตรงนี้นะจะเป็นโซนตู้เย็นนะครับจริงๆตู้เย็นเนี่ยก็สามารถจะใส่แบบตู้เย็น side by side ใหญ่ๆได้เลยนะคือใช้แบบโอ้ สามสิบคิวอะไรเงี้ยสี่สิบคิวอะไรคือตู้เย็นได้ใหญ่มากนะครับก็แล้วแต่จะเลือกนะก็ก็ประมาณนี้สำหรับโซน living นะฮะเดี๋ยวพาไปดูโซนของห้องนอน master กันต่อ สำหรับโซนห้องนอนนะครับโซนห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นขนาดที่กำลังดีนะเข้ามาถึงเนี่ยตรงเนี้ยผมก็มีการคุยกับทาง เอ พี นะครับว่าเอ๊ะเราน่าจะวางแบบยังไงดีนะครับก็สรุปกันว่าอยากวางเตียง king size นะซึ่งด้วยระยะของห้องเนี่ยมันเป็นห้องที่วางเตียง king size แล้วพื้นที่ซ้ายขวาพื้นที่ปลายเตียงเนี่ยเหลือแบบสุดๆเลยนะครับก็จะเป็นเตียง king size ที่เอามาวางปุ๊บห้องกำลังดีเลยนะถ้าวาง queen size เนี่ยก็วางได้ นะครับ แต่ว่าผมว่าห้องใหญ่ Master Bedroom ยังไงก็ต้องวาง King Size นะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของเป็น Day Bed นะครับ Day Bed เนี่ยทางโครงการเขาจัดมาให้แล้วนะครับ ก็เป็น Bay Window นะ ซึ่งหน้าต่างตรงนี้มันมองไปเห็นวิวสวนนะครับ เขาก็เลยทำเป็น Day Bed นะ มีเบาะนั่งไว้ให้ นะครับ อ่ามาถึงงานดีไซน์นะครับ งานดีไซน์เนี่ยในส่วนของผนังหัวเตียงนะครับ ต้องบอกข้อจำกัดก่อน ข้อจำกัดก็คือพื้นที่หัวเตียงเนี่ยมันจะเป็นผนังปูนนะครับ แล้วมันก็จะขนาบด้วยหน้าต่างนะ สังเกตได้ว่ามันมีหน้าต่างทั้งสองข้างเลยนะครับ ซึ่งหน้าต่างทั้งสองข้างเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันมีแสงธรรมชาติเข้าได้นะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะจำกัดพื้นที่ผนังหัวเตียงเรานิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องวางแบบกันดีๆนะ ซึ่งสรุปว่าทำด้วยการกรุผนังนะครับ กรุผนังที่มีอยู่เนี่ยให้มันเป็นลายลามิเนตนะครับ มันก็จะเป็นลามิเนตลายหินอ่อนนะ นี่ก็เลือกลายหินอ่อนที่มันดูเป็น หินอ่อนที่ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็มีการตัดเส้นทองแล้วก็ตัดกระจกเงาทองนะครับ เพื่อมาเบรกหินอ่อนบ้าง ไม่งั้นมันเป็นหินอ่อนดูเยอะไปหมดไปมันก็เลี่ยนนะครับ แล้วก็ฝั่งเนี้ยเราก็มีวางตู้หัวเตียงไว้ได้นะ แล้วก็มีโคมไฟแขวนลงมานะครับ โคมไฟแขวนเนี่ยก็สามารถเปิดปิดแยกได้นะ นอนทางขวาก็ปิดโคมไฟทางขวาได้ นอนทางซ้ายก็ปิดโคมไฟทางซ้ายได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยในส่วนของบานหน้าต่างนะ ก็ได้หน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับ เวลา เอ่อทำงงทำงานนั่งทำงานตรงนี้ก็สามารถจะเปิดหน้าต่างได้นะครับ มองวิวไปสวยๆ ในส่วนของโต๊ะข้างเตียงนะครับ สังเกตว่ามันจะมาเกยกับโต๊ะแต่งหน้านะ ตรงนี้ก็เป็นดีไซน์ที่วางไว้นะครับ มันจะได้ใช้งานได้ทั้งด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนนะ โต๊ะแต่งหน้าเนี่ยก็คือจะได้ขนาดประมาณ เก้าสิบ เซนนะครับ ก็เป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะ ใช้งานได้จริงจังนะครับ อย่างเนี้ยผมนั่งปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักนะครับ เอามาทำงานได้ แล้วก็ตรงนี้จริงๆก็ใช้นั่งทำงานใช้อะไรได้เลยนะครับ เราก็ทำออกมาค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังผมนะครับ มันก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยด้วยความที่ประหยัดพื้นที่ใช่ไหม ก็จะใช้บานเลื่อนนะครับ ก็จะใช้บานเลื่อน แล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็มีไฟเปิดได้นะครับ มุมของตู้เสื้อผ้านะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นทางเข้าจากห้องมา ก็จะทำเป็นมุมโค้งไว้ให้นะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าส่วนที่มันเชื่อมต่อกับไอ้เจ้าโต๊ะแต่งหน้าโต๊ะทำงานเนี่ย ก็จะมีช่องใส่ของไว้ให้นะ ตรงนี้ก็จะใส่เป็นกระเป๋าเป็นอะไรที่เราใช้บ่อยๆ เป็นโชว์หน่อย หรือว่าจะใช้เป็นฟังก์ชันด้านล่างนี่ก็เก็บของได้นะครับ แล้ว back ด้านหลังเนี่ยผมก็ใส่เป็นกระจกเงาทองไว้ด้วยนะ มันก็ดูสวยดีนะครับ ของโชว์แล้วก็ดูมีมิติดี นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับห้อง Master Bedroom นะ แล้วก็ในห้อง Master Bedroom เนี่ยก็สามารถที่จะเปิดเข้าไปที่ห้องน้ำได้นะครับ อันนี้ก็มีห้องน้ำส่วนตัวนะ แล้วก็ยังมีระเบียงที่อยู่ด้านนอกนะครับ ออกไป service ออกไปทำอะไรได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนเล็กกัน สำหรับในห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนอนเล็กก็เป็นห้องที่ต้องบอกว่าขนาดกำลังดีนะครับ เราก็ดีไซน์โดยการเราวางเตียงแบบ Queen Size ไว้ให้นะครับ เพราะว่าห้องเนี่ยจริงๆ ขนาดมันกำลังดีแหละ ก็นอนให้สบายก็วาง Queen Size ไว้นะครับ พอวาง Queen Size ปุ๊บเนี่ยพื้นที่เอ่อรอบเตียงก็ยังมีนะครับ เดินได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดในงานดีไซน์นิดนึงนะครับ อย่างเช่นพอวาง Queen Size ปุ๊บโต๊ะข้างเตียงก็อาจจะมีพื้นที่ไม่เยอะนะ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนกลายเป็น floor lamp แทนนะครับ ก็เป็นโคมไฟตั้งพื้นนะ ให้มันดูเก๋ๆนะครับ แล้วก็ในมุมการดีไซน์ของห้องนี้นะครับ ก็จะใช้ผนังนะครับ ผนังเนี่ยเราใช้ wallpaper นะ นี่ก็เลือก wallpaper ที่มันมีลายค่อนข้างเป็นลายกราฟิกนิดนึงนะครับ ลายมันก็จะดูเหมือนแปรงสะบัด เหมือนเป็นงาน art ดีนะครับ แต่ว่าไองาน art ตัวเนี้ยผมว่าถ้ามันใช้เยอะๆมันไม่สวย มันจะดูเยอะไป ตรงนี้ก็เลยมีการกุ้นนะครับ ไม้สีเข้มนะ ตัดเพื่อเพื่อจะเบรกไอ้เจ้าวอลเปเปอร์ลายกราฟิกนี่นะครับ แล้วก็ layer ซ้อน layer นะครับ หลักการทำให้ของมันสวยนะ ก็มีซ้อน layer ของกระจกเงาอีกทีหนึ่ง กระจกเงานี่ก็ Import มานะ ก็เป็นกระจกเงาที่สวยดีนะครับ เป็นสีทองทองหน่อยนะ แล้วก็ไอ้เจ้าเตียงตัวเนี้ยก็เป็น Queen Size นะครับ อย่างที่บอกนะ Queen Size ทำให้เราวางหมอนวางอะไรตกแต่งได้สวยดีนะครับ ก็วางเป็นสีเทาๆ แล้วก็ตัดกับหัวเตียงนะ หัวเตียงก็มีใช้เป็นสีออกคอนยักนะครับ สีเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ข้างเตียงนะก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับ อย่างตู้เสื้อผ้าตรงเนี้ยด้วยความที่พอมันเป็น Queen Size พื้นที่มันไม่ได้เยอะใช่ไหม เราก็ใส่เป็นบานเลื่อนไว้ให้นะครับ พอมันเป็นบานเลื่อนมันก็ประหยัดพื้นที่สามารถจะเปิดหยิบของอะไรได้นะ ไม่กวนกันกับทางเตียงเรานะครับ แล้วก็เออนี่ก็ใช้เป็นกระจกสีชานะครับ เป็นกรอบสีทองกระจกสีชามองเห็นของด้านในนะครับ แล้วก็จากตรงนี้เราก็สามารถจะเข้าห้องน้ำได้นะ ห้องน้ำห้องน้ำนี้ก็เป็นห้องน้ำแบบเข้าออกได้จากทาง living room นะครับ กับเข้าออกได้จากทางห้องนอนสองนะ ก็เพิ่มความสะดวกนะครับ แล้วก็ด้านข้างของตู้เสื้อผ้านะ ผมก็มี detail ก็คืออันนี้ผมใส่กระจกเงาไว้ให้นะครับ เผื่อว่าคือมันไม่มีโซนแต่งตัวใช่ไหม ตรงนี้ก็ใช้แต่งตัวดูตัวเองดูความเรียบร้อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เราค่อยออกจากห้องนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับห้องที่ Life Ladprao Valley เดี๋ยวเราไปสรุปกัน ครับก็นั่นคือทั้งหมดของ Life Ladprao Valley ห้องแบบ two bedroom นะที่ผมได้รับโอกาสมาตกแต่งนะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะที่ที่ได้เข้ามาทำที่นี่นะฮะถามว่าตรงนี้ lesson learn ที่เราได้มันคืออะไรบ้างนะก็ต้องบอกว่างานตกแต่งเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขของเรื่องเวลานะครับ เงื่อนไขของเรื่องงบประมาณนะครับ แล้วก็เงื่อนไขของเรื่องดีไซน์นะ ก็เราก็พยายามบริหารเรื่องเวลา เรื่องงบประมาณเนี่ยให้มันได้ตามกำหนดการนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกสีสันนะ ผมว่าห้องนี้ก็เป็นห้องที่ทำสีสันออกมาแล้วมันดูกลมกล่อมนะครับ อย่างเช่นพวกตู้ทีวีเป็นสีออกครีมหน่อยนะครับ ใช้แบบลามิเนตลายหิน สีน้ำตาลอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ผมอาจจะไม่ได้ใช้ในงานอื่นๆนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้บ่อย แต่ว่าทางเนี้ยก็มีการคุยกับลูกค้าเขาก็ push ให้เราต้องทำในบางอย่างที่มันเออมันเอา comfort zone นิดนึง แต่ผมว่าผลลัพธ์ออกมาก็สวยดีนะครับ แล้วก็trick ต่างๆนะในการแต่งห้องตัวอย่างอย่างเช่นพวกสี accent เล็กๆ น้อยๆนะอย่างเช่น หมอนเป็นสีส้ม หนังสือสีส้มแจกันสีส้มอะไรเงี้ยมันก็มากระจายกระจายวางอยู่ในห้องนะมันก็จะทำให้ห้องมันดูออกมาสวยนะครับ ในส่วนของ Layout นะถ้าให้ผมพูดถึง Layout ห้องเนี้ยก็จัดว่าเป็น Layout ที่มันอยู่ได้แบบ Family นะ อยู่ได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ อยู่เป็น Family แล้วมันไม่กวนกันนะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่ได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพนะมีห้องเก็บของแยกมีอะไรเงี้ยนะ ผมว่ามันก็เป็นฟังก์ชันที่ไม่ได้หาได้ทุกที่นะ แล้วก็ที่ Life Ladprao Valley เนี่ยสองห้องนอนเนี่ยเขาก็ยังพอมีขายอยู่บ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจลองเข้ามาติดต่อทางเซลล์ได้นะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะที่จะพาไปดูนะก็คือห้องนี้อยู่ที่ชั้น สี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นชั้นที่เกือบจะสูงสุดของโครงการ Life Ladprao Valley แล้ว วันนี้เดี๋ยวพาไปจบกันที่วิวนะฮะ ก็ต้องบอกว่าห้องเนี่ย อีกส่วนหนึ่งที่มันทำให้มันมี value นะครับ ก็คือวิวนะ อย่างห้องเนี้ยวิวแบบว่าสวยมากเลยนะครับ วิวข้างหลังก็จะเป็นวิวแบบว่าสวนจตุจักรสวนรถไฟนะ เป็นพื้นที่สวน เจ็ดร้อย ไร่นะ มองออกไปก็สบายตาดีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ทั้งวิวห้องนอนใหญ่วิว living room เนี้ยเราก็ได้วิวสวยๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นวิวที่โล่งนะครับ คนซื้อห้องนี้ไปก็น่าจะ happy นะ จริงๆก็ใครอยากได้ Life Ladprao Valley ชั้นสูงๆ วิวสวยๆ แบบนี้ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงไปก่อนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Why Buy This Condo ด้วยแล้วกันนะครับนะก็พยายามจะอัปเดตผลงานเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้มีงานคิวงานต่อกันค่อนข้างเยอะก็พยายามจะเอามานำเสนอมาให้เพื่อนๆดูกันสนุกๆแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ